ฮาโลวีนปี 1975 เด็กสาววัย 15 คนหนึ่ง ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย การสอบปากคำพยานทุกคนรู้แค่ว่าเธอคนนี้ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนที่อยู่ไม่ไกลมากนัก แต่แล้วหลังจากที่ทุกคนช่วยกันตามหา ก็พบจนได้ ร่างของสาววัยรุ่นมีน้ำแดงเลอะเต็มหัว นอนคว่ำหน้าอยู่ใต้ต้นสนหลังบ้านเธอ และคดีในวันนี้มันเริ่มมาจากคดีคนหาย สู่ฆาตกรรม ที่มาพร้อมกับคำถามที่ว่า ใครฆ่ามาธา เรามาเปิดแฟ้มคดีนี้ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม On Crime บันทึกอาชญาตอน ฮาโลวีนสยอง คดี Martha Moxley ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบหนังแนวสยองขวัญมากเลย ซึ่งถ้ายิ่งเป็นแนว slasher จะชอบเป็นพิเศษ ถ้าให้แนะนำก็คงจะเป็นพวกตระกูล Fear Street หรืออย่าง Scream ศุกร์ 13 Texas Chainsaw และอีกเรื่องหนึ่งในตำนานนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ I Know What You Did Last Summer ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับหนังที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแนวๆแบบเด็กวัยรุ่นนะครับรวมตัวกันไปปาร์ตี้ มีฆาตกรคนหนึ่งเป็นฆาตกรโรคจิตหรืออะไรบางอย่างนะครับมาไล่เชือดทีละคนทีละคน ซึ่งวันนี้ผมก็เลยไปหาคดีที่มีแนวคล้ายๆกันดูเกี่ยวกับปาร์ตี้เด็กๆไปปาร์ตี้นะครับและมันก็เจอจนได้ เอาเป็นว่าเราไปลองฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์สักหน่อยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Monday Mystery ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรามีเป้าหมายไปสู่แสน sub ภายในปีนี้กัน เรื่องราวในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปอยู่ในย่านเบลเฮเวนย่านหรูระดับไฮโซในกรีนิชรัฐคอนเนตทิคัตสหรัฐอเมริกา ถ้าจะให้ทุกคนจินตนาการตามง่ายๆนะครับ ให้นึกถึงหมู่บ้านคนรวยที่มีบ้านหลังใหญ่ๆ อยู่ตรงข้ามกันในถนนแบบถนนสวยงามสวยงามหน่อยนะครับ 31 ตุลาคมปี 1975 เช้าวันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าเลิ่กลั่กเลยก็ว่าได้ คุณนายม็อกซ์ลีย์เธอกำลังเครียดมากๆ กังวลสุดๆ จากการที่เธอตื่นเช้ามา แต่ก็ไม่พบกับลูกสาวของเธอ Martha Moxley ไม่ใช่ว่าเธอเพิ่งจะหายตัวไปไหนหรอกนะครับ แต่เธอไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืน แถมเช้าวันนี้นะครับ คุณแม่ก็พยายามติดต่อแล้วด้วย แต่ก็ไม่สามารถติดต่อมาธาได้เลย ล่าสุดที่คุณแม่ได้คุยกับลูกสาวก็คือเมื่อวานเย็น สิ่งที่เธอรู้คือลูกสาวของเธอไปปาร์ตี้ Mischief Night กับเพื่อนๆในละแวกบ้านนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นปาร์ตี้ฉลองเทศกาลฮาโลวีนตามประสาของเหล่าเด็กๆวัยรุ่น คุณแม่เนี่ยกังวลมากนะครับจนเริ่มโทรถามแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านในการตามหาลูกสาวของเธอหน่อย เพื่อนบ้านนะครับก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไม่มีใครเห็นมาธาตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะจนสุดท้ายเพื่อนๆทุกคนก็เสนอตัวออกมาช่วยกันออกตามหาในพื้นที่บริเวณใกล้ๆเวลาผ่านไปจนกระทั่งเที่ยงครึ่งระหว่างที่คุณแม่และเพื่อนบ้านกำลังเดินรอบๆในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆอยู่นะครับคุณแม่ก็กลับเห็นวัตถุแปลกๆอยู่ที่ใต้ต้นสนอยู่ในสวนหลังบ้านของเธอเองด้วยความสงสัยเธอก็เลยเดินเข้าไปดูและแล้วคุณแม่ก็พบจนได้ แต่มันเป็นการพบกันที่มีแต่น้ำตาและความโศกเศร้า ที่จะไม่มีทางได้พบรอยยิ้มของลูกสาวอันเป็นที่รักอีกเป็นครั้งที่สองร่างไร้วิญญาณของ Martha Moxley นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นหญ้าบริเวณใต้ต้นสน ร่างของเธอสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงยีนถุงเท้ายาวซึ่งมันเป็นชุดเดียวกับที่เธอใส่ไปเมื่อวานก่อนออกจากบ้านแต่ต่างกันที่สภาพในตอนนี้คือกางเกงยีนและกางเกงในของเธอถูกถลกลงมารวมกันตรงถึงช่วงหัวเข่า มีน้ำแดงออกจากบริเวณหัวเป็นจำนวนมากไม่มีลมหายใจของลูกสาวอันเป็นที่รักอีกต่อไป ที่ใกล้ๆกับศพของมาธามีเศษไม้กอล์ฟหักครึ่งอยู่ตรงบริเวณนั้นคุณแม่ได้พบกับภาพอันโหดร้ายที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อตะกี้ มันก็ทำให้เธอหมดสติไป เพื่อนบ้านนะครับก็ต่างรีบเข้ามาปฐมพยาบาลเธอแล้วก็รวมถึงแจ้งตำรวจให้เข้ามาสืบสวนเรื่องราวปริศนาที่เกิดขึ้นนี้ในทันทีมาธาเธอเป็นใครผมขอเล่าสั้นๆแบบนี้มาธาอลิซาเบธม็อกลีลูกสาวแห่งตระกูลม็อกซ์ลีย์เธอเกิดเมื่อปี 1960 ซึ่งก็อาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับมีพ่อแม่แล้วก็ลูก2คนคุณพ่อของเธอเนี่ยเป็นหุ้นส่วนในบริษัทบัญชีแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าสำนักงานของบริษัทหนึ่งในนิวยอร์กส่วนคุณแม่ก็เป็นคุณแม่บ้านดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิดพี่ชายของเธอนะครับมีอายุมากกว่าเธอ2ปีแล้วก็รวมกับตัวเธอเองรวมแล้ว4คนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับเพียบพร้อมดีทุกอย่างมาธาเธอเป็นเด็กสาวที่เปล่งประกายสดใสร่าเริงและเป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูงเป็นเด็กที่เข้าได้กับทุกๆคนนะครับไม่เคยก่อปัญหาอะไรมาก่อนเลยแต่จริงๆแล้วบ้านของม็อกซี่นะครับเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่เบลเฮเวนเนี่ยเมื่อปี 1974 เองแปลว่าเรื่องราวที่มันเล่ามาทั้งหมดนะครับก็คือมาธาเพิ่งจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่ปีเดียวเองนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องเลยว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านคนรวยเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่มีแต่เศรษฐีอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาย่านนี้เนี่ยเต็มไปด้วยบ้านและคฤหาสน์อันดับใหญ่ โรงเรียนเอกชนที่หรูหราไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้โดยปกติสำหรับเด็กนะครับการย้ายบ้านเนี่ยมันจะส่งผลอย่างมากเลยเนาะ ในด้านของจิตใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทั้งเรื่องเรียนการปรับตัวแต่กลับกันกับมาธาครับเธอปรับตัวได้ดีครับชอบละแวกบ้านใหม่ของเธอเป็นอย่างมากชอบเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตรการเรียนต่างๆอะไรพวกนี้ก็ดีไปหมดทุกๆอย่างนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยเธอคือระดับแบบดาวเด่นของโรงเรียนด้วยนะจากความสวยฉลาดอัธยาศัยดีและความเป็นผู้นำทำให้เพื่อนร่วมชั้นของเธอเนี่ยโหวตว่าเธอเนี่ยคือผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพดีเด่น เธอได้เพื่อนใหม่ๆอย่างรวดเร็วนะครับโดยมักจะใช้เวลาร่วมกันอยู่ที่บ้านของกันและกันยิ่งฟังดูก็ยิ่งน่าสงสัยนะครับว่ามันจะมีภัยร้ายในสังคมที่เธออยู่แบบนี้จริงๆหรอตัดกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันนะครับตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเริ่มมีการตรวจสอบอะไรต่างๆหลังจากที่มีการชันสูตรอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็สามารถสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ว่ามาธาเสียชีวิตโดยมีไทม์ไลน์คือเธอถูกฟาดด้วยไม้กอล์ฟอย่างรุนแรงหลายครั้งจากที่ที่1นะครับทำให้เธอสลบก่อนที่จะถูกลากมาที่ใต้ต้นไม้ต้นสนต้นนี้นะครับแล้วก็ทำการถูกแทงด้วยปลายแหลมของไม้กอล์ฟที่หักครึ่งแล้วก็การแทงครั้งนี้ทำให้เธอเสียเลือดแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดนอกจากนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือไม้กอล์ฟที่เป็นอาวุธในการก่อเหตุมันคือไม้หัวเหล็กเบอร์ 6 ยี่ห้อโทนี่เพนนาของแอนสกาเกลที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของครอบครัวม็อกซี่เนี่ยแหละฮะเมื่อชันสูตรเพิ่มเติมก็ทำให้ทราบเพิ่มเติมได้ครับว่าช่วงเวลาที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มของวันที่ 30 ตุลาคมและร่างไร้วิญญาณที่เราเห็นนะว่าถูกถลกกางเกงลงมาสภาพเหมือนผ่านการโดนทารุณกรรมมาสรุปแล้วไม่ได้มีร่องรอยของการถูกข่มขืนนะเนื่องจากว่าไม่พบน้ำอสุจิในช่องคลอดเลยนั่นหมายความว่าภาพที่เราเห็นจากศพของเธอนะครับว่าถูกดึงกางเกงลงมามันอาจเป็นเพียงแค่การจัดฉากเพื่อให้เข้าใจรูปคดีบางอย่างผิดไปก็ได้ แต่ใครล่ะจะเป็นคนทำ ในการสืบสวนช่วงแรกนะครับตำรวจก็ตั้งผู้ต้องสงสัยเอาไว้3คน คนแรกโทมัสสกาเกลหนุ่มวัย17ที่เคยคบหากับมาธาคนที่2ไมเคิลสกาเกลน้องชายวัย15น้องชายของโทมัสนะฮะเป็นเด็กรุ่นเดียวกับมาธาเป็นเพื่อนกับมาธาและคนสุดท้ายคนที่3เคนเนตลิเทนตัน เป็นครูสอนพิเศษส่วนตัวของครอบครัวสกาเกลวัย23ปีที่เพิ่งมาเริ่มงานได้แค่เมื่อ1สัปดาห์ก่อนเกิดเรื่องเท่านั้นเองมันมีจุดแปลกๆอีกนิดนึงครับคือช่วงแรกหลังจากการพบศพของมาธาครอบครัวสกาเกลเนี่ยไม่อนุญาตให้ตำรวจเข้าไปสอบปากคำลูกๆของเขาและจ้างทนายเข้ามาดูแลในทันที ก่อนที่ทางครอบครัวสกาเกลจะมีท่าทีที่เรียกได้ว่าอ่อนลงแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมากขึ้นซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยโทมัสสกาเกลแฟนเก่าของมาธาคนที่คบหากับมาธาอยู่นะครับก็บอกว่า ในคืนวันเกิดเหตุตัวเขามาธาไมเคิลแล้วก็เคนเนตเนี่ยได้นั่งหยอกล้อดูทีวีกันอยู่ในบ้านของครอบครัวสกาเกลตั้งแต่ช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่ง และมาธาก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อนตอนช่วง 3 ทุ่มแต่ตัวเขานะครับก็อยู่ในบ้านหลังนั้นโดยที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาเลยจนกระทั่งเวลาเช้า ตำรวจก็แอบมีถามเจาะจงเพิ่มเติมกับตัวโทมัสไปนะครับว่า แล้วเรื่องเซ็กล่ะยังไงซึ่งโทมัสก็บอกถึงตัวเขาจะเคยคบหากับมาธานะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับมาธาหรือมีการรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านในคืนนั้นเลยการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยคนที่2ไมเคิลสกาเกลน้องชายของโทมัสเนาะก็ได้เล่าเหตุการณ์เหมือนกับที่โทมัสเล่าเลยก็คือไม่เห็นมาธาอีกเลยหลังจากที่เธอกลับออกไปแต่ก็มีเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับว่าหลังจากที่มาธาออกไปจากบ้านตอนช่วง 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยเวลาใกล้ๆกันไมเคิลก็ได้ออกจากบ้านต่อไปเพื่อเดินทางไปที่บ้านญาติที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งไมเคิลก็ไปนั่งเล่นเกมอยู่ที่นั่นจนเกือบประมาณ 5 ทุ่มถึงกลับบ้านอีกทีหนึ่งส่วนผู้ต้องสงสัยคนที่ 3 เคนเนตครูสอนพิเศษเขาก็เล่าว่าหลังจากที่เขาทำงานสอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็นั่งดูทีวีอยู่ในห้องพักของตนในบ้านสกาเกลซึ่งคืนนั้นก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยเขาก็ไม่เคยพบมาธาด้วยซ้ำที่น่าสนใจก็คือในการสอบปากคำของทั้ง3คนนี้นะครับมีการใช้เครื่องจับเท็จรวมอยู่ในการสอบปากคำครั้งนี้ด้วยซึ่งผลที่ได้คือโทมัสและไมเคิลสามารถผ่านเครื่องจับเท็จไปได้แต่เคนเนตครับกลับไม่ผ่านเนื่องจากมีการตอบคำถามที่เลี่ยงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีการตั้งข้อหาใดๆกับเขานะครับเพราะว่าอาวุธที่สังหารเนี่ยมันยังเป็นของครอบครัวสกาเกลอยู่ซึ่งก็เลยอาจจะถูกมองว่าเป็นคนนอกก็เป็นได้ส่วนทางด้านการให้คำให้การของทางเพื่อนๆมาธาคนอื่นๆที่อยู่ในงานปาร์ตี้นะครับก็ได้บอกกับตำรวจว่าปาร์ตี้ในคืนนั้นเนี่ยมันมีการใช้กัญชาและก็สุราด้วยทำให้คนที่มางานหลายคนมีอาการมึนเมาแถมก็ยังมีคนบางคนนะครับแอบเห็นโทมัสจูบกับมาธาด้วย จากข้อมูลที่ตำรวจได้มามันมีอะไรบ้าง30 ตุลาคมมาธาไปงานปาร์ตี้ในปาร์ตี้มีของมึนเมาสุดท้ายมาธากลับมาจบที่บ้านของครอบครัวสกาเกลที่อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองซึ่งโทมัสและไมเคิลอยู่ที่บ้านก็ยังมีครูสอนพิเศษอยู่ในห้องซึ่งสุดท้ายพอ 3 ทุ่มครึ่งมาธาก็เลยขอตัวกลับบ้านไปก่อนไม่นานหลังจากนั้นไมเคิลก็ไปบ้านญาติรู้ตัวอีกทีก็มีใครบางคนนะครับเอาไม้กอล์ฟที่บ้านสกาเกลไปฟาดใส่มาธาลากเธอไปที่ต้นสนหลังบ้านเธอเองหักไม้กอล์ฟนั้นแล้วก็แทงเธอจนเสียชีวิต แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องไม่ลืมนะครับว่านี่คือปี 1975 ที่ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอันหวือหวานะครับมาใช้งานกันอย่างแพร่หลายจึงยังไม่สามารถสรุปอะไรเพิ่มเติมได้ง่ายๆและทำให้ไม่มีความคืบหน้าใดๆเป็นระยะเวลานานและแล้วคดีนี้ก็เงียบหายไป จนมาปี 1991 เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปคดีนี้โดยตรงแต่ว่าวิลเลียมเคนเนดีสมิธครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับสกาเกลซึ่งถูกกล่าวหาว่าข่มขืนหญิงสาวใน คฤหาสน์ของตระกูลเคนเนดีซึ่งถ้าคุณนามสกุลเคนเนดีก็ไม่แปลกนะครับเพราะมันคือตระกูลเดียวกับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั่นแหละครับซึ่งคดีนี้นะครับมันก็เลยเป็นที่สนใจในสื่อมวลชนและสังคมเป็นอย่างมากซึ่งทำให้สื่อเนี่ยมีการขุดคุยกันนะครับว่ามันคืออะไรอะไรยังไงแล้วก็ขุดคุยถึงความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวเคนเนดีกับครอบครัวสกาเกลเนื่องจากทั้งสองครอบครัวนะครับมีอำนาจและมีอิทธิพลเป็นอย่างมากทำให้สามารถปิดกั้นการสืบสวนเอาไว้ได้ตลอดจนเกิดเรื่องนี้ขึ้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สังคมนะครับกดดันกับบรรดาทางตำรวจนะครับทำให้สำนักงานตำรวจกีนิชนะครับได้ตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาใหม่เพื่อจัดการคดีของ Martha Moxley ด้วยวิธีการนะครับก็คือเขาไปจ้างนักสืบเอกชนคนหนึ่งมาเป็นผู้ดูแลคดีเอาจริงก็คือเนี่ยเวลาผ่านไปกว่า 20 ปีแล้วก็ถึงกลับมาสนใจเรื่องคดีนี้อีกครั้งหนึ่งโดมินิกดันนักเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับคดีอาชญากรรมของชนชั้นสูงแล้วก็อีกคนหนึ่งคือมาร์คฟูแมนนักสืบเอกชนทั้งคู่นะครับสนใจคดีนี้แล้วก็มาร่วมกันก่อกระแสความสนใจให้กับมวลสาธารณชนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงปี 1995 ถึงปี 1998 โดมินิกและก็มาร์กเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับในละแวกกรีนิชเพื่อสัมภาษณ์คุณแม่ของมาธาเพื่อนบ้านรวมถึงครอบครัวสกาเกลเพื่อรวบรวมข้อมูลโดยหนึ่งในข้อมูลที่สำคัญที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือโทมัสอดีตหวานใจของมาธาได้เล่าถึงเหตุการณ์เพิ่มเติมใน วันเกิดเหตุนะครับว่า 20 ปีที่แล้วในคืนนั้นระหว่างงานปาร์ตี้เขากับมาธาเมากันจนแอบไปอึบกันที่สวนหลังบ้านอยู่ประมาณ 20 นาทีได้ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านจากหลักฐานทั้งหมดนะครับที่ทุกคนไปสืบค้นกันมาเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีหลักฐานใหม่ต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยการสอบปากคำเพื่อนบ้านมาธามีเรื่องนึงที่น่าสนใจไมเคิลเคยเล่าให้กับเพื่อนบ้านคนนั้นฟังครับว่าในคืนวันเกิดเหตุไมเคิลที่เป็นรุ่นเดียวกับมาธาเนาะได้ปีนต้นสนที่พบศพของมาธานั่นแหละเพื่อไปหามาธาแต่ก็ไม่พบและด้วยความที่ว่าเขาเมาอยู่เขาก็เลยแอบช่วยตัวเองอยู่บนต้นสนก่อนที่จะกลับลงมา ซึ่งก็ต้องแอบบอกนะครับว่าไมเคิลเนี่ยเหมือนจะมีความแบบชอบมาธาอยู่เล็กๆนะครับอาจจะเป็น friend zone หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ซึ่งพี่ชายของตัวเองไปคบกับมาธาก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยแอบตามมาธาไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่เจอแถมในช่วงปี 1978 ไมเคิลในตอนนั้นนะครับอายุได้ 18 ปีเขาก็ถูกจับเพราะว่าเขาเมาแล้วขับครอบครัวของเขาก็เลยติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานเพื่อไม่ให้ไมเคิลต้องรับการพิจารณาคดีแบบปกติแล้วก็เลือกที่จะส่งไมเคิลเข้าไปรับการบำบัดในอาการติดเหล้าแทนซึ่งไมเคิลก็ต้องอยู่ในสถานสำหรับการรักษาเด็กที่มีปัญหาติดยาเสพติดอยู่ 2 ปีเลยทางด้านทีมสืบสวนนะครับก็เลยมีโอกาสที่จะได้เข้าไปลองสืบสวนในที่บำบัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้พบกับเพื่อนร่วมกลุ่มบำบัดคนหนึ่งเขาได้เล่าว่าไมเคิลเนี่ยเคยสารภาพกับตัวเขานะครับว่าเป็นคนฆ่ามาธาเองแต่เจ้าของโรงเรียนนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็ดูแย้งกันไปกันมานะครับก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรยังไงกันแน่ที่มันทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่หลังจากที่ไมเคิลออกจากสถานบำบัดก็ไปต่อปริญญาตรีแล้วก็กลับเข้ามารับการบำบัดยาเสพติดในสถานบำบัดอีกหลายแห่งก่อนที่จะเลิกยาได้ในที่สุดเมื่ออายุ 20 ปีซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับไมเคิลก็โตมาเป็นนักสกีมืออาชีพได้ลงแข่งในรายการระดับนานาชาติโอลิมปิกอะไรพวกนี้ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันก็เลยก่อให้เกิดการนำไปสู่การพิจารณาคดีในปี 1998 นั่นเองแต่ว่าการตัดสินคดีจริงๆนะครับก็ใช้เวลาค่อยๆสืบสวนกันไปเรื่อยๆค่อยๆเข้าศาลอะไรพวกนี้กันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับ 7 มิถุนายนปี 2002 หลังจากการไต่สวนทั้งหมดนะครับไมเคิล ในวัย 41 ปีก็ถูกตัดสินว่ามีความผิด ในคดีฆาตกรรมมาธา ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนที่เชื่อมโยงว่าตัวเขากับ เป็นคนฆาตกรรมมาธาตรงๆนะฮะแต่ด้วยคำพูดต่างๆที่ไมเคิลเคยพูดไว้กับหลายๆคนนะครับมันก็เลยส่อแววไปว่ามันเป็นการรับสารภาพทำให้คณะลูกขุนนะครับมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันและไมเคิลก็เลยโดนรับโทษจำคุก 20 ปีถึงตลอดชีวิตผ่านไป 1 ปีในปี 2003 โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ก็เป็นญาติกับตระกูลสกาเกลเนี่ยแหละครับก็ได้เขียนบทความที่อ้างว่า รัฐบาลเนี่ยมีหลักฐานมัดตัวเคนเนตมากกว่าไมเคิลอีกนะ แถมยังมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเพื่อนของไมเคิลนะครับที่บอกว่าคนร้ายในคดีนี้ไม่ใช่ไมเคิลหรอก เพราะว่าตัวเขาเองก็พอรับรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่บ้าง ในช่วงนี้นะครับก็จะมีการสู้คดีของครอบครัวสกาเกลนะครับกินเวลานานกว่า 10 ปีจนกระทั่งปี 2013 ซึ่ง สุดท้ายนะครับตัวไมเคิลเนี่ยก็ได้รับการประกันตัวด้วยเงินจำนวน 1.2 ล้านดอลลาร์ พร้อมกับเงื่อนไขที่ว่าเขาจะต้องถูกติดตามด้วยอุปกรณ์ GPS ไม่สามารถติดต่อครอบครัวม็อกซ์ลีย์ได้เลย และต้องรายงานตัวทางโทรศัพท์อยู่อย่างเป็นระยะระยะ ไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกรัฐคอนเนตทิคัตเว้นแต่ได้รับอนุญาต ในปี 2018 หลังจากมีการทบทวนพิจารณาคดีอยู่หลายครั้งนะครับ ทางรัฐจะไม่ฟ้องคดีนี้กับไมเคิลสกาเกลอีก เพราะเมื่อพิจารณาหลักฐานและสภาพของคดีในขณะนี้ ผมเชื่อว่ารัฐไม่สามารถพิสูจน์คดีนี้ให้ได้ตามหลักกฎหมายแล้ว ทำให้สุดท้ายนะครับไมเคิลเนี่ยก็พ้นผิดจากคดีนี้โดยถาวร และนี่นะครับก็เลยกลายเป็นการจับผิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ หลังจากที่ไมเคิลได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว เขาก็ได้ตั้งทีมทนายนะครับเพื่อฟ้องมาร์คฟูแมนในข้อหาริดรอนสิทธิประชาชน ซึ่งมันเยอะมากเลยนะครับเป็น 10 ปีเลย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในช่วงของการพิจารณาคดีอยู่ ด้านของโทมัสพี่ชายหลังจากปี 1989 เขาก็ได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่เงียบๆกับครอบครัวนะครับโดยพยายามหลีกเลี่ยง สื่อแล้วก็การเป็นจุดสนใจของสื่อมวลชน คนสุดท้ายครับผู้ต้องสงสัยคนที่ 3 เคนเนตหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในปี 1975 ตัวเขาเนี่ยถูกวินิจฉัยว่ามีอาการซึมเศร้าและไบโพล่าซึ่งตัวเคนเนตนะครับก็มีความพยายามในการที่จะเข้าไปบำบัดอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่หายขาดสักทีจนหลังจากปี 2002 ที่มีการตัดสินโทษไมเคิลไปแล้วเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ที่แคนาดาอย่างเงียบสงบแล้วก็ไม่ได้ออกสื่ออีกเลยสุดท้ายแล้วความจริงของคดีนี้ผลสรุปของคดีนี้ก็ยังไม่มีเฉลยที่แท้จริงว่าโทมัส ไมเคิลหรือว่าเคนเนตใครกันแน่คือฆาตกร ที่สังหารมาธาจัดฉากคดีนี้ขึ้นมาแม้จะมีหนึ่งคนที่รับผิดไปนะครับและหนึ่งคนนั้นก็รอดออกมาได้โดยป่าวประกาศอย่างมั่นใจว่าตนเป็นแพะจากทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็ยังคงเป็นบทสรุปที่ทำให้ทุกคนยังสงสัยกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับว่าใครฆ่ามาธากันแน่และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครคือคนร้ายในคดีนี้ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังเรื่องไหนคอมเมนต์บอกเราได้เลย ที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ